สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็ได้เวลามาปลูกผักไฮโดรโปรนิกส์แล้วเด้อจ้า มื้อนี้ก็จะปลูกผักเคลกับผักหอมแบ่งก่อนจ้า อุปกรณ์ในการเริ่มต้นปลูกใหม่ๆเนาะจ้าก็จะมีถุงดำ ถุงดำไซส์ขนาด สามสิบหกคูณสี่สิบห้า นิ้วจ้า หาซื้อตามร้านทั่วไป แล้วก็ฟองน้ำจ้า เป็นฟองน้ำแผ่นสำเร็จรูป แบบสำเร็จรูปก็คือเจาะรูมาให้เรียบร้อยจ้า ฟองน้ำ ปุ๋ย เอ บี แล้วก็ถ้วยปลูก จะสั่งซื้อใน Lazada จ้า ถ้าใครสนใจก็จะปักลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์เด้อจ้า แบบสำเร็จรูปมันก็จะง่ายสะดวกจ้า แกะออกมาง่ายๆแบบนี้เลย ตกแผ่นละแปดบาทจ้า ถ้าเราจะซื้อมาเจาะเองก็ได้จ้า หาซื้อตามร้านทุกอย่างยี่สิบก็ได้จ้า ต่อมาก็เป็นปุ๋ย A จ้า แล้วก็ปุ๋ย B ต้องใส่คู่กันจ้า ต้องใส่คู่กันเด้อจ้า ปุ๋ย เอ บี สูตรเพิ่นมาจั่งซี้นะจ้า อีกอย่างก็คือถ้วยปลูกนะจ้า มื้อนี้ก็จะใส่ถ้วยปลูกสีขาวจ้า เป็นถ้วยปลูกสีขาวเกรด A มันจะแข็งแรงกว่าสีเขียวนะจ้า สามารถหมุนเวียนนำมาใส่ได้หลายเทื่อจ้า แต่ถ้าเป็นถ้วยปลูกสีเขียวมันก็อายุการใช้งานจะน้อยกว่ากัน เพราะว่ามันบางไหมจ้า อุปกรณ์หลักอีกอย่างก็คือกล่องโฟมเนาะจ้า วิธีเจาะฝากล่องโฟมก็ลงคลิปไว้ให้เบิ่งแล้วเด้อจ้า ขนาดมาตรฐานก็คือกล่องกุ้งจ้า เป็นกล่องรีไซเคิลจากร้านอาหารทะเลจ้า วิธีผสมปุ๋ยเนาะจ้า ก็คือก่อนอื่นเราเอาน้ำลงกล่องให้เต็มเลยจ้า น้ำนี่ต้องเป็นน้ำฝนหรือว่าน้ำบาดาลจ้า ถ้าเป็นน้ำประปาที่มีคลอรีนเราต้องพักน้ำไว้ก่อนนะจ้า
เพื่อให้คลอรีนมันเจือจางแหมจ้า
หลังจากนั้นก็เติมปุ๋ย A ก่อนนะจ้า ประมาณ สี่สิบมิลลิลิตร มื้อนี้จะทดลองปลูกผักเคลกับหอมแบ่งนะจ้า ความเข้มข้นของปุ๋ยแต่ละร้านอาจจะบ่เท่ากันเนาะจ้า เราต้องอ่านวิธีใส่ซะก่อน เพราะว่าปริมาณของการใส่อาจจะบ่เท่ากันจ้ะ พอใส่ปุ๋ย A ลงไปแล้วก็ทำการคนให้น้ำกับปุ๋ยเข้ากันเนาะจ้ะ ป้องกันการตกตะกอนก็คนไปสักพักหนึ่งเลยจ้ะ หลังจากนั้นก็มาใส่ปุ๋ย B ปุ๋ย A ใส่ส่ำใดปุ๋ย B ก็ใส่ส่ำนั้นเนาะจ้ะ ใส่ปริมาณเท่ากันจ้ะ ผักหอมป้อมก็เพาะเม็ดไว้อยู่นะจ้ะ มันบ่ทันใหญ่ ว่าจะปลูกผักหอมป้อมก่อน บัดทีนี้ก็รอก่อนจ้ะ รอให้เขางอกก่อน เดี๋ยวคลิป คลิปหน้าเดี๋ยวจะลงการปลูกให้เบิ่งจ้ะ ผักหอมแบ่งล้างทำความสะอาดแล้วจ้ะ เป็นการทดลองเนาะจ้ะ มือใหม่ เคยศึกษาซื่อๆบ่เคยลงมือทำ มื้อนี้ก็ได้ลงมือทำแล้วจ้ะ แกะฟองน้ำออกมาเนาะจ้ะ แล้วก็เอาต้นหอมใส่ ประมาณนี้จ้ะ จากนั้นก็ใส่ถ้วยปลูกเนาะจ้ะ ใส่ถ้วยปลูกให้ฟองน้ำโผล่ออกมานิดนึงจ้ะ แล้วก็หัวหอมนี่ก็ให้โผล่ถึงน้ำจ้ะ หลังจาก อ่า เราปลูกไปสักพักหนึ่ง รากของเขายาว เราก็ยังดึง ดึงต้นเขาขึ้นนะจ้ะ ให้เฉพาะรากของเขาน่ะอยู่ในน้ำ นี่คือต้นกล้าผักเคลจ้ะ ที่เคยทำคลิปเพาะปลูกไว้นะจ้ะ วิธีการปลูกก็คือกันจ้ะ แกะฟองน้ำแล้วก็เอาผักเคลใส่ ให้รากเขาออกมานิดนึงจ้ะ แล้วก็เอาถ้วยปลูกใส่ด้านหน้าจ้ะ เพราะว่าต้นกล้าเคลมันน้อยเนาะจ้ะ มันใส่ด้านหน้าได้ ให้ฟองน้ำโผล่นิดนึงจ้ะ มีตัวอย่างถ้วยปลูกสีเขียวมาเฮ็ดให้เบิ่งพร้อมจ้ะ อ่า เวลาซื้อมาเราต้องมาตัดก้นเองจ้ะ มันจะเป็นแผ่นมานะจ้ะ เราก็มาแกะออกแล้วก็มาตัดก้นออก แบบนี้จ้ะ ก็ใส่ผักเคลลงไปจ้ะ ประมาณนี้เลยจ้ะ ให้รากโผล่ เอาทางต้นเขาสอด อ่า ทางก้นของถ้วยเนาะจ้ะ มันก็จะง่ายกว่าเราเอาลงมาจากด้านบนเนาะจ้ะ ให้ฟองน้ำโผล่ถึงน้ำนำจ้ะ เวลาเอาลงกล่องใหม่ๆถ้วยจะลอยแบบนี้เนาะจ้ะ เพราะว่าฟองน้ำบ่ทันได้อุ้มน้ำเทื่อ ในกล่องนี่ก็ทดลองปลูกมาแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งจ้ะ ก็จะมีรากออกมาแหน่แล้วจ้ะ นี่เป็นกิ่งของใบแมงลัก ต้นแมงลักอ่ะแม่จ้ะ เอากิ่งเขามาลองเสียบไว้เบิ่ง ก็โป่งรากแล้วจ้ะ บ่ทันถึงอาทิตย์มั้งจ้ะ ประมาณสี่ห้ามื้อนี่ล่ะจ้ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาลองเบิ่งเนาะจ้ะว่าจะโป่งยาวส่ำใดแล้วก็จะได้ผลส่ำใด เดี๋ยวจะลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะจ้ะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า